มาบัดนี้พี่น้องแซ่บๆนำกัน จกข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียวก็ปาดกันนะนี่ข้าวหนึ่งไม่ใหม่ๆคือเก่า ใส่จากคำใหญ่ๆกันนะพี่น้อง กัดเลย อืม ต้มกำลังดี ส้มหมู นี่พี่น้องเบิ่งโอ้โห ใส่เลย อืม มานะครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับพี่น้อง มามากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ ได้ส้มนะครับพี่น้องเป็นส้มหมูนะครับ แกล้มกับบักพริกหน่วย นะครับพี่น้องเอ้ยบักพริกหน่วยบักพริกล้อบักพริกขี้หนูเฮานี่แหละ แกะก่อนแกะยากให้ สีกรวดพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันบัดนี้ <coughs> แกะจักบาทกันนะมัน สี ได้หลายไปเด้ เจ้านี้ห่อละสิบห้าบาทนะครับพี่น้องช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดเองซื้อนะครับพี่น้องเอ้ย สิบห้าบาทมันสิได้หลายปานใดในนี่พี่น้องอ้าว เอาละครับ ส้มหมูห่อสิบห้าบาทนี่พี่น้อง อืม ห่อพอดีคำอีกแล้วนะครับ เห็นบ่เห็นบ่ นี่คนในรูปในกล่องเขาเห็นบ่เนี่ยนะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ เขียไปรถสองห่อสามห่อ มา ก็ได้การของเขาอยู่ สิบห้าบาทที่ห่อละสิบบาทก็ น่าน่าจะพอดีดอกพี่น้องเอ้ยพันสิบห้าบาทนี่ถือว่าแพงได้ราคาเนี่ย มัน ปริมาณโอ้ บัวคือจังเจ้าก่อนเจ้าก่อนห่อละสิบบาทยังได้หลายกว่านี้อยู่นะครับพี่น้อง ไม่ต้องเคลียร์ก่อน มาบัดนี้พี่น้องแซ่บๆนำกัน จกข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียวก็ปาดกันนะนี่ ข้าวหนึ่งไม่ใหม่ๆคือเก่า ใส่จากคำใหญ่ๆกันนะพี่น้อง กัดเลย อืม อืม ต้มกำลังดี ในส้มหมูเนี่ยจะมีพริกมานำพี่น้อง อืม อืมพริกขี้หนูพี่น้อง ของแถมตรงพริกขี้หนูเนี่ยนึ่งเผ็ดดี อืมส้มหมู นี่พี่น้องเบิ่งโอ้โห ใส่เลย อืม น้ำพริกกรอบดีครับ อืม มาได้อครับพี่น้องมาได้อครับมากินข้าวนำกันมาเนี่ย ส้มหมูกับข้าวเหนียว คำเป็นไง อืม จำคือลูกโดด อืม ใส่ไปสองสามคำพี่น้อง เผ็ดดีแต่ไหน เออ บรรยากาศกินข้าวแลงนะครับพี่น้องรถกับเขาวก็กำลังมาขายกับเขาวช่วงหาโมงแลงนะครับ พี่น้อง โอ้เผ็ดดีก็ได้ อืม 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 โอ้โห เผ็ดทั้งใจดีครับพริกขี้หนูนี่พี่น้องเอ้ย ท่านผู้ใด มากินพริกแนะนำเลยพริกขี้หนูนะครับ เอาเรื่องนะครับ พี่น้อง ใครอยู่น้ำมานำ โอ้ หมดเก่าไปปันหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย จะดีจักปันกันนะ พอดียิ้มพอดีแซ่บอะเนาะพี่น้อง ขอบคุณเบิ่งคลิปของแซวพ่อบ้านอินดี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ พี่น้อง ไปหาน้ำกินมานั่งกินข้าวนำกันนะครับ พี่น้องเอ้ย จะได้สมเนื้อสมหมูหรือว่าได้หยังกินกัน จัดมาเลยครับพี่น้องมานั่งกินข้าวนำกัน โอ้เผ็ดครับพริกอะไร เนื้อแตกซะ สุดยอด พริกขี้หนูสิบบาท รายการครับพี่น้อง โอ้โหเผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ดคัก โอ้โหนี่พี่น้อง ซูมมาซูมมา ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อื้อหือ เผ็ดดี ถึงใจ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องเอ้ย เบิดไปหาห่อ พอดีอิ่มพอดีแซ่บ โอ้โห เผ็ดดีครับบักพริกขี้หนู ว้า ได้การพี่น้องแซ่บ แซ่บดีอยู่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับส้มหมู แกมบักพริกหน่วยแซ่บๆนะครับพี่น้องเอ้ยก็ไปจัดกันลองเบิ่งรับรองว่าแซ่บอีหลีนะครับพี่น้อง แต่สำหรับมื้อนี้ ก่อนจะลากันไปก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละครับพี่น้องเอ้ย แซมพ่อบ้านอินดี้ Channel นะครับพี่น้องหรือแซมพ่อบ้านอินดี้นั่นแหละครับพี่น้องเอ้ย ฝากกดน้ำเนี่ยได้ครับ ไปพอกันใหม่กับทีมไหนพี่นาพี่น้องโอ้มื้อนี้เผ็ดแห้งเดี๋ยวไปหาน้ำเย็นๆแบบน้ำหวานแซ่บๆตัดความเผ็ดหอนจังหน่อยพี่น้องเอ้ยโอ้โหเนี่ย หน่อยหน่อยแต่เผ็ดดีครับพริกขี้หนู สุดยอดเล็กพริกขี้หนู